สวัสดีครับพี่ช่อง eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Graphics และก็ Frame Rate วิดีโอในเกม eFootball สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับพร้อมจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่า Graphics และ Frame Rate แต่อย่างมันมีภาพวิดีโอเป็นยังไงนั่นเองนะครับความละเอียดภาพเป็นยังไงนั่นเองนะครับพร้อมกับวิธีการ ตั้งค่าต่างๆนะครับทำยังไงให้มัน หายกระตุกหายหน่วงนั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมจะแนะนำจบในคลิปเดียวเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราอยากตั้งค่านะครับ Graphics และ Frame Rate นะครับให้พวกเราไปกดที่ Extra ตรงนี้นะครับกดเข้าไป Extra นะครับแล้วก็ให้พวกเรากดไปที่ Game Setting ตัวนี้นะครับรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มาตรงนี้นะครับแล้วก็ให้พวกเรากดที่คำว่า Graphics ตัวนี้ครับรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับตามลูกศรเลยนั่นเองครับก็ไปนะครับ ตัวนี้นะครับข้างบนตัวนี้ก็จะเป็น Graphics นะครับข้างล่างก็จะเป็น Frame Rate นั่นเองครับมาดู Graphics ก่อนนั่นเองครับนี่ภาพวิดีโอของเรานั่นเองครับมันก็จะมีอยู่สี่ระดับด้วยกันนั่นเองครับนี่สี่ระดับด้วยกันนั่นเองนะครับเอามาดูอันแรกนะครับก็คือระดับ High นั่นเองครับ Graphics High นั่นเองนะครับ Graphics High ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราตั้งค่าเป็น High เลยนั่นเองครับก็คือจะมีตากล้องคนถ่ายภาพนั่นเองนะครับ รอบๆสนามนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์เราจะร้อนเร็วนิดหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็แบตหมดเร็วนั่นเองครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็น Graphics ที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับโอเคผมมีตัวอย่าง Graphics High ให้ชมนั่นเองครับโอเคไปชมกันเลยไป
Have their second corner now. Great leap! Decent. Lovely ball into space. Can he put it away? They've done it! Over the hills and far away! No catching them now!
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination.
โอเคนะครับเป็นยังไงครับ Graphics High โอ้โหมีตากล้องโคตรเท่เลยนั่นเองครับโอเคนะครับถ้าใครอยาก ได้ Graphics สูงๆนะครับได้อรรถรสหน่อยก็เลือกแบบ High ไปนั่นเองครับหรือถ้าใครแบบโทรศัพท์แรงๆหน่อยนั่นเองครับสเปคสูงๆหน่อยก็เลือกแบบ High ไปนั่นเองนะครับต่อไปนะครับ แบบ Standard นั่นเองนะครับแบบ Standard ก็จะเหมือนแบบ High ทุกอย่างเลยแต่จะไม่มีคนถ่ายภาพและก็ตากล้องนั่นเองนะครับมีทั้งกองเชียร์คนพากย์ ทุกอย่างเลยนั่นเองครับเหมือนแบบ High เลยนั่นเองนะครับแต่จะไม่มีตากล้องหรือคนถ่ายภาพข้างสนามนั่นเองนะครับโอเคผมมีตัวอย่างแบบ Standard ให้พวกเราชมนั่นเองครับโอเคไปชมกันเลย
And they can counter here. And the shot! He scored!
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more.
That is glorious, as if he picked it up and put it there himself.
Oh, that's a measured delight. The curl he applied was immaculate.
โอเคนะครับ เป็นไงครับ ภาพแบบ standard ครับ Graphics แบบ standard โอ้โห เป็นครับ ก็เล่นได้อรรถรสเหมือนกันนั่นเองครับ ภาพปกติทรงผมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็มีกองเชียร์ มีคนพากย์ มีเสียงพากย์ มีเสียงกองเชียร์รอบๆสนามอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปนั่นเองครับ นี่แบบ low นั่นเองนะครับ แบบ low ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ standard ทุกอย่างเลย แต่ทรงผมสังเกตดูทรงผมของนักเตะนะครับ เหมือนไอ้ทรงผมแบบตัดไม่เสร็จอะไรแบบนี้นะ อย่างเช่น อ่าลุมๆเนี่ยจากผมหยิก ก็จะกลายเป็นทรงผมแบบหัวโล้นอะไรแบบนี้นะ อย่างเช่นเทนอะไรแบบนี้นะครับโดนาวดี้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพตัวอย่างนะ แบบ low นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ไปดูภาพตัวอย่าง Graphics ที่เป็นแบบ low นั่นเองครับว่าเป็นยังไง โอเค ไปชมกันเลย
Shaw with the short one. In with a header! Goal! A quite incredible spell. They are flying.
Broad smiles all round. It is indeed a fine, fine header. Yeah, but I think most of the credit has to go for the ball into the box, Peter. Just came in at the perfect time and the perfect angle.
โอเคนะครับ เป็นไงครับ แบบ low โอ้โห เหมือน standard ทุกอย่างนะครับ ดูครับทรงผม โอ้โห โคตรเท่เลยนั่นเองครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็เท่ไปอีกแบบนั่นเองครับ อันนี้ถ้าโทรศัพท์ใครสเปคต่ำๆนะก็มาเลือกแบบ low ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือแบบ lowest นะครับ lowest นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือแบบกราฟิกต่ำที่สุดเลยนั่นเองครับ แบบ lowest ตัวนี้ก็คือจะเหมือนแบบ low ทุกอย่างเลยนะครับ หน้าหน้าตาทรงผมนะครับ แต่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีนะครับ จะไม่มีเสียงกองเชียร์จะมีเสียงกองเชียร์อยู่นะครับ แต่จะไม่มีเสียงพากย์นะครับ จะไม่มีเสียงผู้บรรยายหรือเสียงพากย์นั่นเองนะครับ นี่ถ้าใครแบบไปโหลดเสียงผู้บรรยายมาแล้ว แต่ไม่มีเสียง ถ้าเราเลือกแบบอ่า lowest ต่ำสุดนะครับ ก็คือจะไม่มีเสียงผู้บรรยายหรือเสียงพากย์นั่นเองครับ จะมีเสียงกองเชียร์รอบสนามอยู่หรืออ่าโฆษกรอบสนามอยู่นั่นเองนะครับ หรือโฆษกในสนามอยู่นั่นเองครับ โอเคนะครับ ผมจะมี อ่า Graphics ตัวอย่างให้พวกเราดูนี่เองครับแบบ lowest นะครับโอเค ไปดูกันเลยครับไป
Goal! After four minutes is number nineteen, Ousmane Dembele.
โอเคนะครับ เป็นยังไงครับ โอ้โห โคตรเท่เลย หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ เออ สังเกตนะครับ ไม่มีเสียงพากย์นะครับ ไม่มีเสียงผู้บรรยายนะ แต่จะมีเสียงแบบโฆษกหรือกองเชียร์อยู่ในสนามอยู่แต่ และก็ไม่มีกองเชียร์พร้อมด้วยนะ และก็ไม่มีกองเชียร์ด้วยนะครับ สังเกตดูกองเชียร์รอบสนามเหมือนไอตอนที่โควิด สิบเก้า เข้าใหม่ๆนั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีผู้ชมในสนามเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อ่า Graphics ผ่านไปนะครับ ถ้าจะให้เลือกนะครับ ถ้าใครแบบโทรศัพท์สเปคสูงๆหน่อยครับแนะนำให้เลือก High กับ Standard นั่นเองครับ แต่ถ้าใครเลือก High ก็ต้องยอมรับว่าโทรศัพท์เรามันเร็วมากๆนะครับ ถึงจะเลือก High ได้นั่นเองครับ ไม่งั้นเกมเราจะหน่วงกับกระตุกทันทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ข้อเสียของแบบ High ก็คือโทรศัพท์จะร้อนและก็แบตจะหมดเร็วเพราะว่ากราฟิกมันสูงนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ส่วนมากนะครับที่ทุกคนจะเลือกก็คือแบบ Standard นั่นเองครับ จะพอดีนั่นเองครับ ส่วนตัวผมก็จะเลือก Standard นั่นเองครับ โอเค ใครมือถือสเปคสูงๆหน่อยใช้ iPhone เลือกอ่าแนะนำให้เลือก High กับ Standard เลยนั่นเองครับ แต่ถ้าใครแบบโทรศัพท์สเปคต่ำหน่อยนะครับ แรมน้อย ความจุน้อยนะครับ แนะนำให้เป็น Low หรือถ้ายังแบบ Low ยังแบบหน่วงหรือกระตุกอยู่ แนะนำให้เป็น Lowest นะครับ มันจะช่วยได้เยอะนั่นเองครับ แต่ต้องยอมรับว่าเสียงพากย์จะไม่มีนะ แต่ก็ได้อรรถรสอีกแบบนะครับ ทรงผมก็จะเท่อีกแบบนะ <laughs> โอเคนะครับ แนะนำเลยครับ แบบ Standard ก็ได้นะ ถ้าโทรศัพท์ใครแบบพอรับได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าปกติแล้วทุกคนก็จะเลือกแบบ Standard นั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปดูฝั่ง frame rate กันบ้างนั่นเองครับ นี่ความละเอียดภาพนั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ระดับด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็คือจะมี หกสิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบห้า นั่นเองครับ โอเคนะครับ ผมมีวิดีโอให้พวกเราดูนะครับว่าแต่ละระดับของ frame rate ตัวนี้มันมีความละเอียดภาพเป็นยังไง โอเค ไปดูแบบ หกสิบ P R F P S ก่อนเองครับ โอเค ไปชมกันเลย
Can he finish?
Oh, taken with style! A quite incredible spell. They are flying. A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
After thirty-five minutes is number eighteen.
โอเคนะครับ เป็นไงครับ หกสิบ frame rate อันนี้เป็นปกติอยู่นั่นเองครับ อันนี้เป็นค่าปกติอยู่ ความละเอียดภาพก็จะสวยอยู่นั่นเองครับ โอเค ไปดูแบบ สามสิบ เอฟ พี เอส บ้างนั่นเองครับแหมสามสิบ frame rate นั่นเองนะครับ โอเค ไปชมกันเลย
They are playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. Decent hit! Big moment! Massive goal!
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early. The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the run on side proved the key ingredient.
After three minutes is number eighteen.
โอเคครับ เป็นไงครับ สามสิบ frame rate ภาพก็ก็จะแตกกว่า หกสิบ นิดนึงนั่นเองครับ ความละเอียดภาพนะครับ ก็จะตาลายนิดนึงนะ <laughs> โอเคนะครับ ไปชมแบบ ยี่สิบ บ้างนั่นเองครับ ยี่สิบ frame rate นะครับ ดูครับ โอเค ไปดูกันเลย
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world. It re- He's got the shot away! And he's done it!
Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave.
Goal! After five minutes is number twenty.
โอเคนะครับ เป็นไงครับ ยี่สิบ frame rate ครับ โอ้โห อันนี้เริ่มตาลายแล้วนะ สามสิบ ตาลายอยู่แล้ว ยี่สิบ ยิ่งตาลายอีกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครเลือกแบบ สิบห้า เดี๋ยวไปชมนะครับว่ามันจะแตกขนาดไหนนะวิดีโอภาพตัวนี้นะครับ ถ้าใครเลือกแบบ สิบห้า เอฟ พี เอส หรือ สิบห้า frame rate นั่นเองครับ โอเค ไปชมวิดีโอกันเลย ไป
Good contingent of visiting fans by the look of it too. The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking... Rummenigge! It's in!
Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
After four minutes is
That's a cracking goal.
number twenty.
เป็นไงครับ สิบห้า frame rate ครับ โอ้โห อันนี้เล่นไม่ได้เลยนั่นเองครับ สำหรับผมนะ ส่วนตัวนะครับ แนะนำเลยครับ แนะนำเลยจะโทรศัพท์จะแรมน้อยหรือสเปคไม่สูง แนะนำให้เป็น หกสิบ frame rate เลยนั่นเองครับ เพราะว่าอะไร Graphics หรืออ่าวิดีโอภาพมันจะไม่แตกมากนั่นเองครับ มันจะไม่กระตุกนั่นเองครับ แนะนำให้เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับ ถ้า สมมติว่าโทรศัพท์เรามันแรมน้อยก็ไปเลือกที่ Graphics อ่า low กับ lowest นะครับ ถ้าโทรศัพท์สเปคสูงหน่อยก็แนะนำนะครับ High กับ Standard นะครับ แต่ส่วนมากผู้เล่น eFootball Mobile เนี่ยเขาจะใช้แบบ Standard แล้วก็ หกสิบ Frame Rate นั่นเองนะครับ ผมก็ใช้แบบ Standard กับ หกสิบ Frame Rate นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้ง Graphics แล้วก็ Frame Rate นั่นเองครับ แล้วก็ตัวอย่าง แล้วก็แนะนำ การหน่วงการกระตุกนั่นเองครับ แนะนำให้ไป ใช้ตรงนี้เลยนั่นเองครับ ใครหน่วงกระตุกมากๆก็ lowest ไปเลยนั่นเองครับ ถ้าโทรศัพท์สเปคสูงก็ High แล้วก็ Standard นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันต้องเป็นบายด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ